อ้อ
อืมของทอดอืม
โอ้ แม่ครับหยุดกินนี่เถอะครับแม่
อืม
นั่นไม่ดีต่อสุขภาพ
แม่หิวมากเลย
ผมจะเอามันทิ้งถังขยะไปเลย ไม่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 ครับแม่
อืม โอ้ อ๋อ อืม
แม่ครับ
อืม
แม่ครับ
โอ้โอ้
มันเป็นอาหารไม่ดี
แต่มันอร่อยมากนะ
แม่ครับอีกแล้วเหรอ กินอาหารขยะอีกแล้วนะครับ
มันอร่อยจัง อ๋อ
แม่ครับ
ใช่จ้ะแม่เองแม่ไม่เป็นไร โอ้นี่จะทำอะไรนะ
ดูแม่สิครับแม่อ้วนมากเลยล่ะ
แม่ไม่เป็นไรแม่เป็นผู้หญิง
ไม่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 อย่ากินอาหารขยะนะแม่
ไม่จ้าไม่เป็นไร
ส่องกระจกดูสิครับ
โอ้ โอ้หน้าฉันฉันอ้วนจังเลยจะทำยังไงดี โอ้ ทำยังไงดีล่ะ
ให้ผมช่วยนะครับ มาสิครับ มาสิครับแม่
โอ้
อะ กระโดดบนแทรมโพลีน
โอ้โอ้ โอ้ช่วยด้วย Vladช่วยด้วย
มาเร็วครับแม่ มาครับ แม่ต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพด้วยแครอทบรอกโคลีและกะหล่ำ
โอ้นี่ของแม่เหรอ
อือฮึ มาเร็วครับแม่
อ้าวแม่ดูเป็นไงบ้างดีไหม
อืมไม่ครับแม่ต้องออกกำลังกาย
โอ้ไม่ไม่
มาเร็วครับแม่
โอ้โอ้
ดูผมสิ ย่า ตามแม่แล้วครับ
ใครแม่เหรอ เนื้อ ช่วยด้วย โอ้โอ้ อะยะเย่ โอ้ เย้ ทาดา
เจ๋งครับแม่
พ่อจ๋า
พ่อครับ
ทำอะไรนะ เอ๊ะ
กินอาหารเพื่อสุขภาพ
เฮ้ย
เด็กๆ อย่ากินอาหารขยะและออกกำลังกายมากๆ จะได้แข็งแรงเหมือนผม